อ่ะมาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ
เออ
ข่าวนี้นะคะ คุณแพรวาที่อกหักไปล่าสุดนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาทานแอลกอฮอล์ตอนช่วงอกหักบ้าง
เออเออ อืม อื
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยนอนหลับ
ม นึกถึงเพลงจ๊ะอาสยามเลย
เออ ขอมันแห้งงี้ใช่ไหมเออเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาอกหักมาเนี่ยเขาก็ต้องเขาเรียกว่าไงใช้แอลกอฮอล์ในการช่วยที่เขาจะต้องนอนหลับพักผ่อนแหละเพราะว่าเขาพูดตรงๆเลยว่าเขาก็นอนไม่หลับ
เออ เออ อืม
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันก็แค่กินไวน์แดงปกติแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ก็คือแก้วเดียวอยู่ได้ทั้งคืนอะไรอย่างงี้เขาก็ยอมรับว่าตอนนี้เขาก็แบบเป็นคนเทาๆอ่ะก็จริงๆก็ไม่เทาหรอกทุกคนก็กินกันได้แฮงกันได้มันเป็นเรื่องปกตินะคะและยิ่งอกหักเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็นอนมองเพดานแล้วเขาก็รู้สึกว่าคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยแบบงั้นก็กินแอลกอฮอล์แล้วก็นอนดีกว่าตอนช่วงนี้ก็ยอมรับว่าแบบเพื่อนก็เหมือนหาแบบว่าให้คุยคนนู้นคุยคนนี้แต่ก็ยังไม่ตรงกับ
อืม เออ อืม เออ เออ อืม
target ที่ตัวเองเลือกอะไรแบบนี้นะคะเอาไปฟังคุณแพรวสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ครับ
ใช่ มีตัวช่วยให้นอนหลับ
มัน
น้ำสีอัมพันธ์ <laughs> จริงๆเราก็หุยมันก็ไม่เชิงพึ่งหรอกแต่มันเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ใช่สิเป็นกิจกรรมที่เราทำเพื่อนๆเราทำอยู่แล้วเรารู้สึกว่า
เออเวลาไปปาร์ตี้
มันก็เป็นสังสรรค์เป็นสังสรรค์ปกติใช่
ก็คือ hang out ปกติ
hang out ปกติเราเป็นช่วงๆนี่ว่ะเป็นช่วงๆช่วงอกหักก็จะบ่อยหน่อยเที่ยวบ่อยหน่อยค่ะใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปแล้วค่ะเพราะว่างานเยอะแล้วก็ต้องใช้ความรับผิดชอบเยอะมากเราก็เลยออกไปเที่ยวไม่ได้
เออ
ใช่มันคือจริงๆมันขึ้นอยู่กับงานเราด้วยไม่ค่ะทุกคนพอดีต้องบอกก่อนเลยว่าปกติกินก็ไม่ได้กินเยอะด้วย
เรา เรา อืม
ใช่แก้วเดียวทั้งคืนแต่เพื่อนๆน่ะใช่ <laughs> เพื่อนๆน่ะหนักอยู่
เออ
<laughs> มันก็นอนได้แหละแต่มันจะแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นการนอนที่มันเจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ถ้าเราหลับแบบถ้าเราเหมือนสามารถหลับได้ง่ายขึ้นเราก็โอยินดีจริงๆคือถ้าเป็นช่วงอกหักนะเราจะเป็นคนคิดมากเราก็จะเหมือนแบบนอนมองเพดานแล้วก็แบบคิดคิดนู่นคิดนี่ทั้งที่ปกติเป็นคนหลับง่าย
ครับ
แต่มันก็จะเหมือนแบบมีอะไรอยู่ก่อกวนอยู่ในสมองสมองจะคิดไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้หลับยากแต่ถ้าเราออกไปสังสรรค์กับเพื่อนปุ๊บกลับมาบ้านเหนื่อยแล้ว มันต่อสู้กับเพื่อนเยอะแล้วบนโต๊ะอาหารเราก็จะสามารถหลับได้อย่างสบายค่ะได้แล้วค่ะใช่
แม่
หลับปกติเลยเพราะว่าเหนื่อยกับการทำงานมาก
เป็นเพราะว่างานเยอะหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เราแบบไม่มีเรื่องที่จะคิดถึงเรื่องนั้นเนาะ
<laughs> ใช่ ไม่หนูว่าไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเหมือนเราถ้าหนูเทียบนะหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นอีก step หนึ่งมันเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถจริงๆแล้วเราอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องมีใครก็ได้ไม่ปิดเปิดแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเข้ามาเดี๋ยวเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานก่อนตอนนี้โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะคะหนูแค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งที่เข้ามาก็ ถ้ามันเรียบง่ายจริงมันก็คงเป็นไปได้ใช่ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ อดทนหน่อยนะสู้ๆหน่อย
อืมเป็นไงล่ะ
เป็นธรรมดาด้วยความที่อกหักก็ต้องมีการกินกันบ้างไม่งั้นก็จะต้องนอนหลับเรียงความเจ็บปวดถูกต้องคอมันแห้งเลยต้องกินนะไม่ใช่อะก็เป็นกำลังใจให้คุณแพรวาด้วยเขาก็งานเยอะแหละช่วงเนี้ยน้องงานเยอะมาก
ก็คอมันแห้ง <laughs> ใช่ใช่ใช่ เข้าใจนะ เข้าใจคนเราเวลารักก็รักรักเต็มที่อ่ะและยิ่งโดยผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากกว่าผู้ชาย
รักเต็มที่ ผู้หญิงเริ่มจากร้อยนะคะคุณผู้ชายพุ่งตรงไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไปร้อยนะเริ่มจากร้อย
จริงเหรอ
ใช่ผู้หญิงมักจะเริ่มจากร้อยแล้วก็หักคะแนนไปเรื่อยๆเมื่อคุณผู้ชายทำผิดแล้วก็จะเหลือศูนย์
อ๋อเหรอ นี่จากประสบการณ์ตัวเองใช่ไหม
แน่นอนสิคะแม่ไม่ต้องใครเลยพิธีกรเราอีกคนหนึ่งก็เหมือนกัน
อ่ะ อ๋อเหรอ <laughs> วันนี้ถูกนินทาเยอะนะ